สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย สูตรแยกนอยนะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปีหกเจ็ดนะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้สามฮานอยเนาะอืมหลุดสามนอย เข้าแต่นอยเดียวนะเป็นฮานอย ปกติครับผมนะเข้าเป็นตัวกันด้วย หก สาม สี่ แปด ห้าครับผม เมื่อวานให้สามกับสองฟันสาม จอสามสี่นะเป็นตัวกันเข้าตรงๆ พิเศษเฉพาะกิจ วี ไอ พี หลุด เมื่อวานนี้หลุดค่อนข้างที่จะเยอะนะ หลุดตั้งแต่หุ้นเลยจนถึงหวยลาวเลยทุกคน อ่ะมาดูของวันนี้ครับผม ฮานอยเฉพาะกิจนะครับวันนี้ให้เจ็ด กับห้าครับผม เจ็ดกับห้านะครับมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม ห้าหนึ่งห้าสองแล้วก็ห้าสามตัวกันก็จะมีเจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดหก แล้วก็ห้าหก อืมตัวฟันเนาะเป็น เป็นเลขเจ็ดนะ ตัวเน้นนะครับผม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแล้วก็ห้าหนึ่ง ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยเฉพาะกิจเนาะจบไปแล้ว ต่อไปมาดูฮานอยพิเศษนะครับผม เด่นเด่น เด่นห้านะครับห้ากับเจ็ดนะ ห้ากับเจ็ดนะครับก็จะมี ห้าเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่ง ตัวกันนะครับผม ห้าสองเจ็ดสอง ห้าสาม แล้วก็เจ็ดสาม ตัวฟันนะครับเป็นเลขห้าตัวเน้นห้าเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง แล้วก็เจ็ด ศูนย์นะครับผม ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ สำหรับพิเศษนะครับจบไปแล้วครับผมต่อไปก็จะเป็น หวยฮานอยปกติครับผม ปกติก็นี่เลยห้ากับเจ็ด เหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเลยสามนอยสี่นอย ห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้าครับผม เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเก้า ตัวกันนะครับก็จะมีห้าสี่ ห้าสี่เจ็ดสี่ ห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดแปด ห้าศูนย์เจ็ดแปดนะครับ คงไม่มา ห้าแปดตัวเดิมนะ เลขตัวเดิมไม่ได้จับ ตัวฟันนะครับเป็นเลขห้าครับผม ตัวเน้น ห้าสองห้าสาม ห้าสองห้าสามห้าเก้าแล้วก็เจ็ด เจ็ด อืม เจ็ดสามนะ ห้าสองห้าสามห้าเก้าเจ็ดสาม อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับฮานอยปกติต่อไปนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น วี ไอ พี วันนี้ขอให้เข้าสักสองสามนอยด้วยนะวันนี้ นี่เลยทุกคนห้ากับเจ็ด ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้าครับผม เจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับผม ตัวกันนะครับก็จะมีห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าสี่ เจ็ดหนึ่ง ห้าสี่แล้วก็เจ็ดหนึ่ง ตัวฟันนะครับห้า ตัวเน้นก็จะมีห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้าแล้วก็เจ็ดแปด ห้าสองห้าแปดห้าเก้าเจ็ดแปดนะ อ่ะก็จบไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยสูตรแยกนอยต่อไปมาดูตัวเลขสามตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลขห้า เลขเจ็ดแล้วก็เลข อืมห้าเจ็ดแปดมา สามฮานอยวันนี้ขอให้มีห้าเจ็ดแปดมานะ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ตัวเลขก็มีเข้าไม่หลุดนะครับช่วงนี้ผมก็จะหลุดหลุดหน่อยนะ จริงๆนะ ช่วงนี้นะ คือเลขออกแปลกๆด้วยเลยออก ถ้าเลขออกแปลกๆนะก็ไม่เข้านะครับเหมือนเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ก็เบิ้ลพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี ปกเอ่อหวยเราก็เบิ้ลอีกเนาะ ห้าห้าเจ็ดห้านะออกออกมีแต่ห้ากับเจ็ด ออกมามีแต่ห้ากับเจ็ด ออกแปลกๆก็ไม่เข้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับผมสวัสดีครับ